ให้ดู
เหรออ้าวมีไส้ออกมาด้วย ในในท้องมันคืออะไรลูกมันเหรออุ๋งอุ๋ง ว้าเป็นคุณหมอว่าว้า
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะดีไซน์เอ้ยไม่ใช่สวัสดีค่ะวาวาเอ้ยไม่ใช่สวัสดีค่ะดีไซน์เฮ้ยไม่ใช่อ้าวตกลงคนไหนเนี่ยงง
อันนี้ดีไซ
สวัสดีค่ะ
น์
ไหนคนไหนดีไซน์คะอ๋อดีไซน์คนนี้คนนี้น้องอะไรคะ
ว้าว
น้องวาวาค่ะเอ้ยหน้าคล้ายกันเลยอะคล้ายไหม ใครว่าสองคนนี้หน้าคล้ายกันบ้างนะคะคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ชุมชนนะคะแม่ว่ามีความคล้ายกันอยู่นะถ้าดีไซน์ทาแป้งนะดีไซน์ <laughs> ตอนนี้ดีไซน์หน้ามันแผลบเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปทาแป้งก่อน
ไปทาแป้งก่อนโอเคมาเดี๋ยวแม่ดูของวาวาก่อนนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่เขาจะไปเรียนซัมเมอร์กันนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาเปิดกระเป๋าดูเนาะว่าเด็กๆเอาอะไรไปเรียนซัมเมอร์บ้าง มีอะไรคะเสื้อแขนยาว อุ้ยมีตุ๊กตาด้วยเหรอ วาวาตุ๊กตาโพนี่ไปนะทุกคนอันนี้อะไรคะผ้าห่มอ่ะหมดยางหมดยาง ไหน อะไรอะตรงเนี้ยอ๋ออันนี้ก็จะเป็นถุงแปรงสีฟันยาสีฟันใช่ไหมมีอะไรอีกไหมหมดยังข้างหน้ามีไหม ขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำมีไหมคะ
ลืมเอามา
อุ้ยลืมเอาขวดน้ำมาเหรออ่ะเดี๋ยวไปแวะซื้อที่เซเว่นเนาะ อุ้ยอันนี้อะไรอะ
ของดินสอ
โอ้โหกล่องดินสอไปด้วย ที่โรงเรียนก็มีให้ใช้นะอุ้ยมีแว่นตาเหมือนดีไซน์เลยไปทำไมกันคะเนี่ย <laughs> ขอดูแว่นตาหน่อยอ่ะใส่แว่นตาให้ดูหน่อย ว้าเป็นคุณหมอว่าว้า <laughs> มีกระเป๋าตังค์ด้วยเหรอคะไปซื้อขนมเหรอคะโอ้โหโอเคนี่อันนี้ก็เป็นกระเป๋าหวานๆนะ
มีสิบบาท ลูกกระเป๋าอันนี้ของหนูก่อน เฮ้ยเอามาสิ
อ้าวลืมพอนี่ลืมพอนี่ <laughs> อ่ะดีไซน์ล่ะคะของดีไซน์กระเป๋าดีไซน์ดีไซน์ไปเรียนซัมเมอร์เหมือนจะย้ายบ้านนะทุกคนหอบของไปเยอะมากดีไซน์มามีอะไรบ้างคะ เอาห่อไปทาแป้งไปทาแป้งแม่เซลบอกหน้ามันไปทาแป้งใหญ่เลยนะ ไหนคะของหนูมีอะไรบ้างคะ
เอากระเป๋าไหนก่อน
โอ้สองกระเป๋าเลยอันไหนก่อนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เจ้าของเลยค่ะอันนี้กระเป๋าอะไรเอ่ยอุ้ยเป็นกระเป๋าสายรุ้งใช่ไหมคะ
ไม่บอก
ไม่ไม่ต้องดูข้างหน้าก่อนดีมันคือกระเป๋าจริงเหรอมันเป็นตุ๊กตาไม่ใช่เหรอเนี่ยมันสะพายได้เหรอ ไหนสะพายดิสะพายยังไงอะ ทำไมมันดูเหมือนตุ๊กตาเลยอะ
เดี๋ยวสะพายให้ดู
เหรออ้าวมีไส้ออกมาด้วย ในในท้องมันคืออะไรลูกมันเหรออุ๋งอุ๋งโอ้โหสายลุงมีลูกเป็นอุ๋งอุ๋งเหรอ อันนี้มีแต่อุ๋งอุ๋งอย่างเดียวเหรอคะกระเป๋าเนี้ย
ใช่
อ๋อแล้วสายลุงนี่คือจะไปไว้ทำอะไรคะ
ก็เอาไว้ใส่อก
เอาไว้ใส่อุ๋งอุ๋งแล้วทำไมไม่เอาอุ๋งอุ๋งใส่กระเป๋าไป โอ้โหสายลุงทั้งตัวเลยทีเนี้ยชุดก็สายรุ้งกระเป๋าก็สายลุง อ่ะมีอะไรอีกของดีไซน์อ่ะ อันนี้ของใครอันนี้ของใครเสื้อใครเนี่ย
เสื้อหนู
เสื้อแขนยาวอ่ะกระเป๋าอ่ะกระเป๋ามีอะไรบ้าง
ว้า เอาแว่นออกตัวเอามา
เอาแว่นของตัวออกมาทำไมทำไมจะเทียบกันนะคะ
ไม่ใช่
จะทำอะไรกันคะ
อาตัวใส่
อ๋อสลับแว่นกันนะคะ ไหนคะอันนี้ของวาวาไหนวาวาใส่อันนี้ดีไซน์ดีไซน์ใส่โอ้โหไหนยืนข้างกันหน่อยค่ะเป็นคุณหมอสองคนเลยค่ะโอ้โห คุณหมอวาวากับคุณหมอดีไซน์อะคะพกอะไรไปบ้างเนี่ยเรียนซัมเมอร์วันแรกอะ เยอะมากของดีไซน์เต็มกระเป๋าดูดิ
หนูจะเอาเท้าออกมาให้ดู
เท้าอะไร คืออะไรคือเท้าอะไร
หนูจะเอาเท้าออกมาให้ดู
ว้ายมีถุงเท้าด้วยเหรอ ดีไซน์ไม่ได้ใส่ถุงเท้าไปก็เลยพกไปด้วยใช่ไหมคะเผื่อหนาวใช่ไหม อะไรเนี่ยน้องอะไรเนี่ยไหนดูดิเฮ้ยหมอนน้องเอไม่ใช่เหรอเนี่ย หมอนตั้งแต่ตัวเองเป็นเด็กแรกเกิดแล้วนะเนี่ยยังเอาไปอีกเหรอผ้าห่มสายรุ้งเนี่ยผ้าห่มผืนนี้ก็คือนี่ไงมันอยู่คู่กันอย่างนี้ใช่ไหมนี่นี่นี่เนี่ยมันอยู่คู่กันกับตุ๊กตาแบบนี้นะคะ
นี่ขนม
อุ้ยมีขนมด้วยคะของดีไซน์มีอะไรอีกคะ
เห็นมีชุดเปลี่ยน
อ๋อดีไซน์เอาชุดไปไว้เปลี่ยนด้วยแล้วก็มีถุงแปรงสีฟันยาสีฟันด้วยใช่ไหมนี่อันนี้ชุดเปลี่ยนมิกกี้เมาส์นะแล้วก็มีขวดน้ำโอเคอะเก็บของใส่กระเป๋าไปไปเรียนซัมเมอร์กันดีกว่าค่ะไปค่ะ ไปโรงเรียนค่ะเรียนซัมเมอร์ค่ะดูดีไซน์ดิ เป็นผีบ้าหอบฟางเลยดีไซน์ไปขึ้นรถค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วไปเข้าห้องค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ ไป มีเพื่อนทักบอกว่ากระเป๋าดีไซน์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหเจอเพื่อนเขาแล้วนะคะทุกคนโอ้โหอ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อนขึ้นห้องนะคะ bye bye